สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับผู้ที่กำลังรับชมรับฟังนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่องเดี่ยวกับคอมนะครับ มหากาพย์ปัญหาที่ของคนใช้คอมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเช็ครุ่นการ์ดจอนะครับ ดาวน์โหลด Driver การ์ดจอ แล้วก็วิธีการอัปเดต Driver การ์ดจอนะครับ ผ่านโปรแกรม Nvidia Experience นะครับ เอาเลยครับวิธีแรกนะครับสำหรับวิธีการเช็ครุ่นการ์ดจอนะครับ ให้เรามองไปในส่วนของแว่นขยายนะครับ แล้วพิมพ์ไปว่า dxdiag ครับ ก็จะเป็นโลโก้ที่เป็นกากบาทสีเหลืองอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปครับ แล้วเลือกไปที่แท็บ Display ครับ ก็จะเป็นการบอกชื่อรุ่นของเรานะครับ ว่าการ์ดจอที่เรากำลังใช้อยู่นะครับ เป็นรุ่นของอะไรนะครับ อย่างผมก็เป็น Nvidia GeForce GTX 1080 Ti นะครับ เมื่อเราทราบชื่อรุ่นการ์ดจอของเราแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็จะทำการดาวน์โหลด Driver การ์ดจอครับ ให้เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ แล้วพิมพ์ไปว่า Nvidia Driver ครับ แล้วเลือกไปที่ Nvidia Driver Download ครับ ในส่วนของ Product Series นะครับ อย่างเช่นของผมใช้เป็น gtx 1080 Ti นะครับ ให้เราดูในส่วนของ 10 นะครับ ที่เป็น 2 ตัวหน้านะครับ ของผมเป็น GeForce 10 Series นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครใช้เป็นโน๊ตบุ๊กอยู่นะครับ ก็ให้เลือกเป็น 10 Series แล้วก็วงเล็บที่เป็นโน๊ตบุ๊กตรงนี้นะครับ ผมใช้เป็น PC นะครับ ผมก็จะเลือกที่ 10 Series นะครับ แต่ถ้าใครใช้ซีรีส์อื่นนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ ให้ดูที่ 2 ตัวหน้าของเราได้เลยครับ แล้วก็ตรง Product ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเป็น 1080 Ti นะครับ แล้วในส่วนของ Operating System นะครับ ให้เลือกว่าตอนนี้นะครับ เครื่องของเรากำลังใช้ระบบปฏิบัติการของอะไรอยู่นะครับ ในส่วนของผมก็จะเลือกในส่วนของ Windows 10 64 บิตนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Download Type นะครับ ก็จะเป็นการเลือกตามการใช้งานของเราครับ อย่างเช่นผมใช้การ์ดจอนะครับในการเล่นเกม การดูหนังฟังเพลงเป็นหลักนะครับ ผมก็จะเลือกไปที่ Game Ready Driver นะครับ ถ้าใครใช้ในส่วนของการทำงานพวกตัดต่อวิดีโอนะครับ การทำแอนิเมชันหรือว่าการ render นะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้เป็นในส่วนของ Studio Driver นะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดไปที่คำว่า Search ครับ เลือกดาวน์โหลดครับ แล้วก็เลือกที่ดาวน์โหลดครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการติดตั้ง driver ได้เลยครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วกดคำว่า yes ครับ กดคำว่าโอเคครับ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไปที่ Nvidia Graphic Driver นะครับ and GeForce Experience นะครับ ก็จะเป็นการติดตั้ง Driver การ์ดจอพร้อมการติดตั้งโปรแกรม GeForce Experience นะครับ ให้กดไปที่ Agree and Continue ครับ กด Express ครับ ที่เป็นวงเล็บด้วย Command นะครับ กด Next ไปครับ แล้วก็หลังจากที่โปรแกรมทำการติดตั้งโดยอัตโนมัติเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากด close ไปครับ แล้วก็สำหรับวิธีที่2นะครับ จะเป็นการอัปเดต Driver การ์ดจอนะครับ ในโปรแกรมที่มีชื่อว่า GeForce Experience นะครับ ให้เรานะครับมองไปในส่วนของมุมขวาล่างตรงนี้นะครับ ที่เป็นลูกศรขึ้นแบบนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปนะครับ และให้เราหาไอคอนโปรแกรม Nvidia นะครับ อย่างเช่นของผมก็อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าสำหรับใครนะครับที่ไม่มีโลโก้ขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่แว่นขยายนะครับ และพิมพ์ไปว่า GeForce Experience นะครับ อย่างเช่นของผมนะครับ เมื่อทำการค้นหานะครับ ก็จะแสดงโปรแกรมขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าหากใครนะครับที่ทำการค้นหาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีโปรแกรมขึ้นมานะครับ ให้เรานะครับเข้าไปติดตั้งโปรแกรมก่อนนะครับ โดยทำการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ แล้วพิมพ์ไปว่า GeForce Experience ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เลือกไปที่คำว่าดาวน์โหลดครับ ก็จะมีชื่อโปรแกรม GeForce Experience ขึ้นมาครับ แล้วทำการดาวน์โหลดได้เลยครับ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อทำการติดตั้งนะครับ โดยโปรแกรมก็จะทำการติดตั้งโดยอัตโนมัติครับ เมื่อเราทำการติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่มุมขวาล่างตรงนี้นะครับ แล้วคลิกขวานะครับ แล้วเลือกในส่วนของ Nvidia GeForce Experience ครับ แล้วเลือกไปที่ Driver ครับ แล้วทำการเช็ค for Update ครับ สำหรับใครนะครับที่ทำการเช็ค for update เสร็จแล้วนะครับ แล้วมีปุ่มขึ้นมาให้เรากดดาวน์โหลดอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าการ์ดจอของเรานะครับ มีการอัปเดต Driver นะครับ แต่ถ้าสำหรับใครนะครับที่ทำการเช็ค for update แล้ว แต่ไม่มีปุ่มขึ้นให้เรากดดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเวอร์ชัน Driver การ์ดจอของเรานะครับ เป็นรุ่นล่าสุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นทำการกดดาวน์โหลดครับ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการอัปเดตการ์ดจอที่ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปค้นหาอะไรให้ยุ่งยากนะครับ สามารถอัปเดตจากตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกไปที่ Express Installation นะครับ แล้วก็กด Yes ครับ ตัวโปรแกรมนะครับก็จะทำการติดตั้ง Driver เองโดยอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้ง Driver แล้วนะครับ ก็จะมีติ๊กถูกขึ้นตรงนี้นะครับ และให้เราลองกดไปที่ Check for Update อีกครั้งนะครับ ก็จะไม่มีการขึ้นดาวน์โหลดแจ้งเตือนขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเวอร์ชัน Driver การ์ดจอของเรานะครับ เป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วนะครับ แล้วก็ปิดโปรแกรมได้เลยครับ แล้วก็ผมแนะนำให้ทำการ Restart คอม1ครั้งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลด Driver การ์ดจอนะครับ แล้วก็วิธีการอัปเดต Driver การ์ดจอครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ แล้วก็เช่นเคยครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังประสบปัญหากับการใช้คอมนะครับ ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาให้ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ